สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดสดออกจากอบต.สุมเส้า อยู่ที่ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเมื่อนี้ตกกับวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา ผมเดินทางมาเข้าทำเสือคืออยู่ที่สภ.เพ็ญ และผมมาพบกับท่านนายกอบต.สุมเส้า ท่านทวินตา ทรงคาศรีนายกอบต.สุมเส้าสวัสดีครับท่านครับ ก็มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าปรับคดีจราจรบ่เป็นบ่ว่าสิเป็นพรบรถยนต์หรือว่าบ่ว่าสิเป็นพรบ จราจรทางบก ก็ ท่านครับ จาก ที่เอกสาร พอมาถึงแล้วท่านนายกได้ให้เอกสาร ให้เอกสารผมฉบับหนึ่ง ซึ่งเอกสารฉบับนี้ผมจะบอกอ่านให้ฟังคร่าวๆวันที่สิบหกเมษายน คือมื้อนี้เอ๊ะทำเป็นยังเขาเพื่อให้ท่านมื้อนี้มาจังไดคือมาได้มามื้อนี้
ปริ้นเอาเลยค่ะ
นะ
ปริ้นปริ้นจากเครื่องใหม่ๆมาเลยค่ะเอ่อฉบับปัจจุบันเลยค่ะปริ้นออกมาจากเอ่อคอมมาเลยค่ะเพราะเขาส่งทางอ่าหนังสือส่งทางนี่แหละไหมค่ะ
ท่านรู้มาก่อนว่าเขาที่ส่งหนังสือนี่ให้ท่านหรือจังไดครับหรือหรือจังได
เพิ่นเพิ่นส่งมาทุกเดือนอยู่แล้วค่ะแต่บ่มีตำบลเราจักเทื่อ
อ๋อ
เพิ่นเอ่อจังหวัดนี่จะส่งมาให้ทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ
แสแสดงว่ามื้อนี้เขาเขาน่าสิรู้ว่าผมสิมาเรื่องนี้
อันนี้ก็วันที่สิบสี่ใช่ไหมคะนี่
อันนี้วันที่สิบหกเลยท่าน
ค่ะแม่นค่ะหนูไปเอาปัจจุบันเอ่อเมื่อก่อนนี่ก็วันที่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ขอขอดูหน่อยท่าน
ค่ะอันจะมีทุกเกือบทุกมื้อค่ะที่ส่งมาแต่ว่าก็บ่มีตำบลเราจักเทื่อดอกค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมขอค่อยขอสิขอถ่ายเอกสารจากท่านนี่ผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆมื้อนี้วันที่สิบหกนะครับ เรื่องโอนเงินรายได้ค่าปรับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียนนายอำเภอทุกอำเภอนายกเทศมนตรีนคร อุดรธานีนายกเทศมนตรีเมืองทุกแห่ง
ค่ะ
สิ่งที่ส่งมาด้วยสำเนาหนังสือตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ลงวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามจำนวนหนึ่งชุดด้วยจังหวัดอุดรธานีได้รับแจ้งจากภูธรจังหวัดอุดรธานีว่าได้โอนเงินรายได้จากค่าปรับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โดยโอนผ่านระบบ เป็นระบบที่เชื่อม
จี จี เอฟนิด
ฮะ
จี เอฟ นิดค่ะ
จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส เชื่อมโยงเข้าสู่ บัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเปิดรองรับไว้โดยโอนเงินเข้าบัญชีเมื่อวันที่สิบเมษายนปรากฏตาม รายละเอียด สิ่งที่ส่งมาด้วยทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์อ่ะก็ว่ากันไปจึงเรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปสำหรับอำเภอที่แจ้งให้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ให้ทราบด้วยที่นี่พอมาเบิ่งอันนี้
มีเทศบาลเพ็ญค่ะ ตำ
ก็มีอยู่ในเขตนี้ก็มีแค่เทศบาลเพ็ญซึ่งในการตั้งด่านหรือการตั้งจุดตรวจเนี่ย นะครับการตั้งด่านหรือการตั้งจุดตรวจเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วสิตั้งอยู่ที่ อ่า อยู่ที่อยู่ที่
แยกนิคมค่ะ
เขาเอิ้นแยกหยังครับท่านนายกนิคมครับบรรทัด
แยกนิคมค่ะของเทศบาลบ้านธาตุ
แยกนิคมของเทศบาลบ้านท่าและก็อยู่อยู่ตรงนี้ก็คือ
แยกบ้านดุงของอบต.สุมเส้าค่ะ
เอ่อของอบต.สุมเส้า หลักๆสิสิอยู่ตรงนี้ปรากฏว่าบ่มีเงินถ้าเบิ่งตามรายชื่อนี่บ่มีเงินเลยที่นี่เอาละเพื่อความกระจ่างในเรื่องนี้ไหนๆก็มาพบท่านนายกแล้วท่านนายกโอ้ท่านใจดีมากเลยพอท่านโทรนัดปุ๊บท่านท่านทำงานอยู่แล้วก็ท่านขอพบกับง่ายครับต้องชื่นชมท่านท่านครับ จากที่ได้พูดคุยกัน รายได้จากเงินค่าปรับเนี่ยเอาตั้งแต่ท่านเป็นนายกมาจากปีแล้วครับ
สิบสองปีนี้ค่ะ
ฮะ
สิบสองปีนี้ค่ะ
สิบสองปีฟังให้ดีนะพี่น้องเป็นนายกมาสิบสองปีแล้วก็สิเป็นต่อไปอีกสี่ปี
ครับ ครับ
ถ้าเขาเปิดให้เลือกตั้ง
ครับ
สิเป็นสิบหกปีอยู่ที่ปะนี่
ครับ
ป้าท่านครับตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งมานี่เคยได้รับเงินค่าปรับจากเทื่อบ่ครับ
บ่เคยเลยค่ะ
บ่เคยเลย
ค่ะ
นอกจากบ่เคยเลยแล้วมีแต่ดูแล
ค่ะ <laughs>
อ่าท่านนายกบอกว่าบ่เคยได้รับเงินค่าปรับเลย บ่ว่าสิเป็นส่วนแบ่งหรือเงินส่วนใดก็สร้างที่เกี่ยวกับการตั้งด่านในเขตอบต.สุมเส้าเนี่ย แม้แต่บาทเดียว นะครับท่านครับท่านเคยเห็นเขาตั้งจุดตรวจตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ตรงนี้บ่อยบ่ครับตั้งแต่ท่านที่ดำรงตำแหน่งมา
ก็บ่อยอยู่ค่ะก็นึกว่าเพิ่นมาตามหน้าที่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เราก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวตรงนี้นะคะ
อ่าเขามาใกล้ๆนะมันเสียงมันบ่ดัง
ค่ะ <laughs> ค่ะเอาเพิ่นมาตรวจตามอ่าหน้าที่นะคะเราก็บ่ได้ไป
เออ
เอ่ออิหยังมากมาย
เฮาคือคือเฮาอาจสิบ่รู้ว่าว่าส่วนนี้มันเป็นรายได้ของอบต.ส่วนหนึ่ง
บ่รู้ค่ะ บ่รู้เลยค่ะเพราะว่าเราค่ะบ่เคยรู้นะคะก็มีหนังสือแจ้งมาก็เออบ่มีตำบลเจ้าของก็บ่เป็นหยังเพราะเราบ่ได้
บ่บ่เคยรู้ ครับ ก็บ่ได้ใส่ใจตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะบ่ได้ใส่ใจค่ะเฮ็ดตาม
ครับเพราะว่า
ตามระเบียบตามหนังสือที่เขาให้มาก็แค่นี้นะคะ
ครับ
ส่วนมากถ้ามาอยู่นี่เราก็เออเพิ่นมาดูแลประชาชนบ้านเราติเราก็บ่ได้คิดมากปานใดบ่ได้คิดเรื่องหยังเลย
ครับมีแต่เฮากลับกลายเป็นว่าเออเพิ่นมาให้ความดูแลความปลอดภัยให้เฮา
ดูแล ดูแลพี่น้องเราเราก็เออซื้อน้ำซื้อหยังไปให้เพิ่นก็บ่บ่บ่ได้อันนั้นน่ะ
ครับ ครับที่นี่ท่านนายกครับที่ท่านเห็นที่สิบสองปีเอาเอาแต่ที่ท่านอยู่จริงๆบ้านของท่านอยู่อยู่ใกล้บริเวณนี้บ่ครับ
อยู่ค่ะ
อยู่เนาะ
อยู่ธกสเนี่ยค่ะ
อยู่เท่ากับแสดงว่าท่านต้องเห็นการตั้งด่านอยู่ในบริเวณนี้
ค่ะ
ตั้งบ่อยบ่ครับเมื่อก่อนเนี่ย เอาก้อนหน้านี้
บ่อย บ่อยค่ะ
ตอนนี้ก้อนหน้านี้ตั้งบ่อย
ค่ะ
หมายถึงว่าตั้งเกือบทุกมื้อหรือตั้งเกือบ
ก็อาทิตย์ทุกอาทิตย์ล่ะค่ะ
ตั้งทุกอาทิตย์เลย
ค่ะวันนี้ก็เป็นถ้าว่างๆเนี่ยก็เดือน เดือนก็เว้นอาทิตย์เว้นอาทิตย์เดือนจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็บ่คิดว่าบ่บ่ได้ใส่ใจเท่าใดแต่ว่าก็บ่อยจั่งซี้น่ะค่ะ
แต่ ครับเอาละที่ท่านเห็นตั้งก้อนหนาเนี่ยท่านเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปรับบ่ปรับอยู่นี่บ่เอาเอาที่ท่านเห็น
เขาเขาก็
เคยเห็นเขาเขาออกใบสั่งแล้วเขาก็ปรับบ่ครับ
อันนี้เราบ่ได้ละลาบละล้วงแหมค่ะท่าน
บ่เอาเอาเอาที่ท่านเคยเห็นอยู่
ก็ก็ต้อง ค่ะก็ต้องปรับล่ะค่ะบางทีเพิ่นก็เอาเข้าไปอำเภอนำบางทีเพิ่นก็สิก็บ่ค่อยนั่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเห็นเพิ่นเอาไปอำเภอก็บ่อยแต่ว่าอยู่นี่ก็ถ้าบ่มีคนมาบอกเราก็บ่รู้เนาะค่ะคือเราบ่ได้บ่ค่อยไปอันนั้นอ่าเท่าใด
ครับ ครับ เอาเอาเอาสิบัดนี้อีกคำถามนึงก็แล้วกันท่านนายกเคยเห็นเขามาขอความช่วยเหลือว่าโอ้ยผมโดนจับจังซั่นเห็นชาวบ้านมาเคยมาขอบ่ครับ
ก็เคยมาอยู่ค่ะ
เคยมาขอว่าอ่าคดีจังซี่จังซี่
ค่ะ เพิ่นก็ว่าอ่าลืมบ่มีใบขับขี่บ่มีหยังจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็มาอยู่
อ่า ขอให้ปรับน้อยลงจังซี่บ่ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิปรับฮอดนี้ก็ตอบไปว่าเออถ้าในเมื่อว่ามันผิดเราก็ต้อง
หรือหรือจังไดครับ ครับ
ตามระเบียบเขาจั่งซี้แหมค่ะจะบ่เคยไปยุ่งเกี่ยวคือ
ครับ คือบ่เคยก้าวล่วงเขา
ค่ะฉันเป็นคนบ่เคยก้าวล่วงของผู้ใด
อ่ะคือคือผิดก็ผิดก็ว่ากันไป
ผิดก็ผิดก็บอกค่ะชาวบ้านถ้าบ่มีเอาเอาเงินนำข้อยไปเสียจั่งซี้ก็บอกเพิ่นก็บ่ได้ยากคือบ่ได้วุ่นวายนะถ้าเป็นพี่น้อง
โอ้ท่านนายกว่าถ้าบ่ ถ้าบ่มีเงินก็เอาเงินนำนายกไปเสียอีกเด้อ
<laughs> ค่ะก็บ่บ่ได้วุ่นวาย <laughs> กันเท่านั้นบ่ได้วุ่นวายเท่าใดนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับเป็นญาติญาติกันก็เออบ่ต้องไปเฮ็ดหยังกับเขาดอกเดี๋ยวมันสิเสียก็บอกเพิ่นไปค่ะเราผิดอีหลีก็มีแต่บอกว่าจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ เอ
บ่รู้ว่า
อ ที่นี่ท่านนายกถ้าเบิ่งตามรายชื่อนี่ท่านท่านรู้สึกแปลกใจบ่ว่าเป็นหยังของเฮาคือคือบ่มีรายได้นำเขารู้สึกบ่ครับหรือหรือจังใด
ค่ะ
ทั้งหมดนี่มันมันจักอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสามสิบอบตแล้วก็สามสิบประมาณสามสิบทั้งอบตรวมแล้วทั้งอบตทั้งเทศบาล
ค่ะ
ประมาณสามสิบไร่ซื้อที่ได้รับการโอนเงิน
นะ
มากน้อยนี่แตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับร้อยตำรวจเอกหญิงดาวดาวันดาวันยาวาปีดาวันนะครับยาวาปี
ลา ค่ะ
รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการรักษาราชการแทนสารวัตรฝ่ายอำนวยการพจวอุดรธานี
ค่ะ
ท่านท่านรู้สึกแปลกใจบ่ครับว่าเป็นหยังคือ
ก็แปลกใจอยู่ค่ะเอ่ออันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อท่านมาเราเราก็รู้ระเบียบเนาะค่ะที่ถ้าตามท่านเว้าเนาะก็แปลกใจอยู่ว่าคนส่วนมากที่ผ่านอยู่สุมเส้าก็ต้องเป็นคนสุมเส้าแต่ว่าภาษีบ่ได้แบ่งให้สุมเส้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ อ่าแม่
มันก็แปลกใจอยู่แต่มันบ่อยเกินอยู่เอ่อที่มาลัดจั่งซี้นะ
ที่ที่มาตั้งด่านน่ะ
ค่ะที่มาตั้งด่าน
เห็นบ่อยอยู่
ค่ะแต่ก็ต้องคนสุมเส้าล่ะที่
ครับ
เป็นคนตูมใต้คนหยังสิมาปรับอยู่ตรงนี้ก็บ่ได้ล่ะเนาะ
แม่นครับ
แม่นค่ะคนพื้นที่อื่นเอ่อจั่งโนนสะอาดจั่งซี้สิมาถูกปรับอยู่นี่เป็นไปบ่ได้
นอกจากการที่เขามาเฮ็ดภารกิจหรือมาธุระเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็ต้องเป็นคนอยู่นี่
ต้องเป็นคนสุมเส้าค่ะเพราะว่าเพิ่นจะมาลัดตอนตอนว่ามีตลาดนัดจั่งซี้วันวันศุกร์ตลาดนัดบ้านเรามีแม่นบ่ค่ะอาจจะมาลัดคนบ้านเราก็เที่ยวซื้อของ
มาตั้งด่านแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ตั้ง ตั้งตั้งด่านทุกวันศุกร์ที่เขามีตลาดนัดเมื่อก่อนนี่ที่บ่
เมื่อก่อนนี่ค่ะก็อะ
ที่บ่มีโควิดนี่นะ
ค่ะค่ะเมื่อก่อนนี่เพิ่นมาบ่อยอยู่เพิ่นก็มาว่ายาเสพติดยาหยังหั้นล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ถูกชาวบ้านเรานำอยู่จั่งซี้นะค่ะแต่ว่าเรื่องอื่นเราบ่รู้จักดอกค่ะแต่ว่าถ้ามาเอ่อระดับนี้มันก็ต้องถูกแต่ชาวบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ผมมาเมื่อนี้ผมต้องการมาสอบถามบ่ได้บ่ต้องการมาเฮ็ดให้ทั้งระหว่างสองหน่วยงานนี่เข้าใจผิดกัน
ค่ะ
ผมต้องการมาสอบถามว่าท่านได้รับบ่ซึ่งท่านก็ตอบตามความจริงว่าท่านบ่ได้รับ
ค่ะ
ที่นี่แนวทางส่วนแนวทางสิเฮ็ดต่อไปจังไดนั่นมันก็เป็นส่วนของราชการฟังคุณฟังนี่เป็นผู้เป็นผู้รับอยู่แล้ว
รับ ค่ะแม่น
ฟังนี่บ่ได้เรียกร้องคุณเอามากับหน้าที่หน้าที่ของคุณคุณหลังจากคุณปรับแล้วคุณต้องส่งอันนั้นเป็นหน้าที่ของคุณโดยเฉพาะพนักงานเปรียบเทียบพนักงานเปรียบเทียบปรับแล้วก็พนักงานสอบสวนเวรซึ่งท่านจะต้องเฮ็ดบัญชีแนบนำส่งเป็นครั้งครั้งครั้งข้าวไปอ่าส่งบ่ส่งทั้งนี้กับบ่มีสิทธิ์ที่จะไปทักท้วงหรือไปทวงถามเพราะว่ามันบ่เป็นหน้าที่ซึ่งหน้าที่กฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการปฏิบัติเกี่ยวกับการนำส่งเงินค่าปรับคดีจราจรเนี่ยมันต้องส่งแบบใดหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเขาเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วถ้าบ่ส่งกับทั้งนั้นก็จะมีความผิดเองนี่แหละครับเลยเป็นเหตุและผลที่ผมต้องเดินทางมาสอบถามทั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้าท่านนางเทว่า
นางทวินตา
<laughs> นางทวินตาคงค่าศรีครับเป็นนายกมาสิบสองปีแล้วด้วยความความดีที่ท่านสร้างสมมาแล้วครับค่อยได้เป็นคนปกติบ่ได้เป็นดอกไอ้ไอ้สร้างที่พวกที่มาหาผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาชั่วครั้งชั่วคราวบ่มีทางเนี่ยท่านสร้างสมความดีเราก็คิดว่าเท่าที่ได้พูดคุยสัมผัสกับท่านนะถ้าเป็นคนพบคนพวกพวกพวกผมรู้จักกันกับท่านยังได้พบง่ายขนาดนี้แสดงว่าประชาชนอยู่นี่อุ่นใจที่มีท่านนายกที่ขยันขันแข็งในการเฮ็ดงานกันนั้นท่านครับถามต่อท่านอีกนึงว่า รายได้ส่วนหนึ่งของของท่านที่อยู่ตรงนี้การจัดเก็บภาษีเป็นยังไงบ้างครับ
เก็บภาษีก็ได้อยู่ค่ะ
เข้าตามเป้าบ่ครับ
ตามเป้าค่ะ
เนาะ
ค่ะแต่ว่าปีนี้นี่เราเลื่อนเป็นสิงหาคือเขานำค่ะก็ค่อยทยอยค่ะเพราะว่าออกไปตอนยังบ่ทันได้มีโรคนะ
เออ ครับ
ก็ออกไปทุกหมู่บ้านค่ะประชาสัมพันธ์แล้วก็ไปเสียไปเก็บทุกหมู่บ้านนะคะบัดนี้ก็มีโรคมาเราก็ประชาสัมพันธ์ว่าให้เข้ามาทยอยเสียนะคะก็คงจะใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะเพราะว่าสุมเส้าเรานี่ก็รับผิดชอบดีอยู่นะคะ
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับครับท่านถ้าถ้าได้ค่าปรับมานี่ท่านสิเอาไปปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วเงินแบบนี้เขาสิเอาไปพัฒนาส่วนใดแน่เนี่ยเงินค่าปรับจากคดีจราจรเนี่ย
อ่า โอ้โอ้อันนี้ว่าถึงคดีจราจรค่ะ
อ่าบัดนี้เว้ามาถึงคดีจราจรครับ
ก็สิต้องเอาไปบริหารไปพัฒนาทุกอย่างถ้ามันได้ทุกด้านก็ทุกด้านล่ะค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าด้านบุคลากรบ่ว่าจะเป็นประชาชนแม่นบ่ค่ะ
อ๋อครับ ครับ
อ่าการอาชีพนะคะบ่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่เราขาดอยู่
ครับ ครับขอบคุณท่านนายกหลายๆที่ขอบคุณนะครับท่านนายก
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านนายกท่านได้ให้ข้อมูลกับพวกเขามากันเป็นที่กระจ่างผมอยากบอกว่าในประเทศไทยยังมีอีกจำนวนมากมายกายกองนะครับยังมีจำนวนอีกมากมายกายกองที่ ยังบ่ทางนายกเนี่ยเพิ่นบ่รู้เรื่องเล่าว่าจริงๆอะต้องเป็นรายได้ของอบตหรือของเทศบาลเอาละผมมาเปิด ผมมาเปิดเวทีให้ท่านนายกทั้งหลายได้รับรู้รับทราบแล้วว่า ส่วนที่ท่านจะได้คืออยู่ตรงไหนแน่ ก็เป็นกรรมของคนที่บ่ส่งนั่นแหละครับเป็นเวรแล้วก็เป็นกรรมผู้ใดก็ แก้ไขเอาเองนะครับเอกสารแก้ย้อนหลังบ่ได้ดอกท่านสิมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมไปคุยกับนายกเฮ็ดเอกสารย้อนหลังบ่มีทางเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดบ่ได้เอกสารบ่มีผู้ใดแก้อดีตได้ ขอบคุณครับเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันใหม่สามทุ่มสวัสดีครับอ้อจากนี้ไปสิไปเทศบาลบ้านธาตุต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ